กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันใน ช่องที่มีชื่อว่า NRlnwza กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า SharkBite ครับจะเยอะไปไหนเนี่ย SharkBite นะครับก็จะเป็นเกม Survival นะครับ ก็จะเป็นเกม Survival ที่เอาชีวิตแลกกับฉลามเนาะก็คือเราต้องฆ่าฉลามให้ได้ครับ ส่วนฉลามเราก็ฉลามก็ต้องฆ่าคนให้ได้เนาะ ถ้าคนยิงฉลามไป1นัดนะคะจะได้ทีละ5 บาทเนาะแต่ถ้า ฉลามกินคนไป1คนนะครับฉลามก็จะได้มา5 บาทเนาะ ขอเข้าใจกันหรือยังการบังคับฉลามนะคะมักจะยากกว่าการบังคับนะครับยากกว่าการบังคับ คนนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นนี้ก็คือ เราต้อง เลือกเรือที่เราจะใช้ก่อนนะครับ อันนี้คือเรือที่ดีที่สุดที่ผมมีนะครับ เรืออีกอันหนึ่งที่ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือเรือเซนต้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เน่ผมมีเรือเซนต้าอยู่ ใช่ มาตั้งแต่ปี 2020 นะครับส่วนเรือที่ ก็ดีเหมือนกันก็คือเรือโบ๊ทอันนี้นะครับ ใช่ เร็วมาก กด L นะครับเพื่อเป็นการเปิดไฟนะเอ๊ะเดี๋ยวผมช่วยคนคนนี้ก่อน ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนโอ้โห ช่วยช่วยช่วย เพื่อนแน่จริงก็ขึ้นมา อ๋อ โอเคโอเคผมต้องถอยหลังครับ นี่คือฉลามผีนะครับ Ghost Shark นะ นี่ โอเคเลี้ยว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  โอเคเรือผมพังแล้วเรือผมพังไปแล้ว โอเค ผม โอ้ไม่โอ้ เกมนี้ครับก็จะมีให้เราสามารถซื้อฉลามหรือว่าเรือก็ได้ครับจะปืนก็ได้นะครับ ปืนก็จะมีพวกนี้ผมซื้อบาซูก้าไป เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ RPG นะครับ อันนี้ RPG นะครับ RPG นั่นแหละ แล้วก็เรือนะครับก็ดีตามนี้นะครับ เรือที่น่าจะโคตรดีเลยก็คือเรือไหนเนาะ เรือที่โคตรดี อยู่ไหนอยู่ไหน น่าจะเป็นเรือนี้แหละครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ดูจากลักษณะ โอ้ไอเรือนี้น่าจะดีกว่าแน่นอนใช่ เรือไททานิกดีกว่าแน่นอนครับ ส่วนเรือทองนี่คือไม่ได้พีโอ ทำไมมันขึ้นกระจูดมันขนาดนี้ล่ะ เรือซันต้าครับ เทียบกับเรือ ไททานิกนะครับ แล้วก็มาเทียบกับเรือ ทำไมมันขึ้นต่างกันวะงงไม่เข้าใจ เฮ้ยฉลามชนะว่ะ King of Shark เหรอโอ้โห ต้องหาคนที่เป็นฉลามก่อน จำชื่อคนนี้เอาไว้นะครับเราจะได้รู้ว่าคนนั้นเป็นใคร ผมจำชื่อเนี่ย ใครว่า ออกเหรอ ออกเหรอไม่เป็นไรอ่ะ ก็จะมีฉลามก็จะมีเรือให้เลือกครับส่วนฉลามก็อยู่ตรงนี้ มีฉลามขาวฉลามบอกใครได้เป็นวะใครได้เป็น โอเคได้เป็นคนนี้ได้เป็น โอเคผมต้องเลือกเรือก่อนนะครับใครมาดันผมเนี่ย ใช้เรือเดิม ขยับมัน เนี่ยก็จะมีฉลามให้เลือกนะมีทั้งฉลามขาวฉลามหัวค้อน แล้วก็ ฉลาม อันนี้โบนน่าจะ bone shark นะแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวผมแปลให้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนอันนี้ก็เมกาโลดอนนะครับ ไม่มีก็มีอยู่จริงเนาะมีอยู่จริงนะครับ แต่ว่า ตายไปแล้วนะครับสูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเอง แล้วก็โอเคฉลามจะมาใน7 วิ แล้วก็ โมซาซอรัสนะครับ โมซาซอรัสก็เป็นฉลามดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะครับสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีคนเชื่ออยู่ว่ามันยังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งผมไม่เชื่อเนาะ แต่ว่าก็น่าจะมีนั่นแหละ โดยฉลามที่ดีที่สุดนะครับก็คือโมซาซอรัสเนาะ ดีที่สุดนี่ผมจำได้ว่ามัน ไม่น่าจะเก่งขนาดนี้ใช่ไหมมันไม่น่าจะเก่งขนาดนี้ครับ งง ลอง มันน่าจะเก่งประมาณนี้แหละ Ghost Shark กับฉลามขาวนี่ stamina stat มันจะเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนฉลามขาว ส่วนฉลามคริสต์มาสฉลามในวันคริสต์มาสนั่นแหละ ที่เป็น rainbow เนี่ยจะดีกว่านะครับ โอเคผมขับมาตรง ไหนเนี่ย โดยถ้าเราอยากจะเติมฟันนะครับ ฟันของฉลามให้ มีหลายๆที่เดี๋ยวก็เติมตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเติมเนาะ ใช่ก็คือจะมี 25 Robux เท่ากับ 50 ปีนะครับ ส่วน 98 Robux นะครับ เท่ากับ 204 นะครับ ส่วน 230 Robux นะครับ เท่ากับ 50 ซี่นะครับ ส่วน 440 Robux นะครับ เท่ากับ 1,000 ซี่นะครับ ส่วน 1,150 นะครับ เท่ากับ 250 ซี่นะครับ เอ้ย 2,500 ซี่นะครับ ผมพูดผิดขออภัยด้วย ส่วน 4,500 Robux เท่ากับ ฟันฉลาม 10,000 ซี่นะครับ ใช่ 10,000 ซี่นี่ซื้อได้กี่อย่างละ โอ้ซื้อได้หลายอย่างครับ ซื้อได้กี่อย่างบ้าง เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเรื่องว่าเรือไททานิกราคาเท่าไหร่ นี่ เรือไททานิกตั้ง 20,000 ใช่ไหม 0 4 ตัว ใช่ 20,000 20,000 นะครับ 20,000 20,000 20,000 10,000 ซื้อไม่ได้นะครับ ก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีเรือไททานิกดีสุดนะครับ ในแก๊งของเรือเนาะ ฉลามฉลามผมไม่สู้อ่ะผมไม่กล้าสู้ การที่เราจะสู้กับฉลามนะมันเป็นการเสี่ยงครับ ผมแนะนำให้เลี่ยง มาจากฉลามดีกว่าแล้วคอยดูเพื่อนที่กำลังฆ่าฉลาม อย่างตั้งใจดีกว่านะครับ มันจะเป็นการที่ดีกว่านะครับ ข้อดีของเจ้าเรือที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือมันเร็วเนาะ แล้วก็ขับขี่ได้ง่าย ลื่นไหลครับ ไม่ลื่นไหลหรอก เอาจะอืดๆนิดๆนะครับ ส่วนสีสันนะครับ ก็ไม่ได้กลมกลืนกับน้ำทะเลมาก แต่ก็น่าจะบังตาฉลามได้แหละเนาะ ทุกคนเชื่ออย่างนั้นไหมมันน่าจะพอบังตาฉลามได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าฉลามมองไม่เห็นเลยเนาะก็คือฉลามยังมองเห็นได้อยู่ดีนะครับ อันนี้เรือของใครเนี่ยเศษสร้างความทรงจำนะครับ โอ้ my god และนี่เรืออะไรเนี่ยผมต้องไปดูที่ร้านค้าก่อนนะครับว่ามันคือเรืออะไร เรือนี่หรือเปล่าโอ๊ย น่าจะเรือแบบคล้ายๆผมเนี่ยแต่ว่าเป็นสี น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ สี โอ้ยเอามาหลายอย่างจังเลย น่าจะเป็นคล้ายๆแบบสีแดงครับ ถ้าเราชนะนะครับเราจะได้ทีละ20 บาทนะครับ แต่ถ้าเราแพ้นะครับโดนฉลามจับกินในน้ำก่อนนะครับก็คือ ก็จะไม่ได้เลยนะ ได้แค่เศษ ขี้ฟันของฉลามเท่านั้นโอ้ยผมเป็นฉลามอ่ะเอาว่ะ อาจจะขยี้อยู่ให้แหลก โอเคผมรู้วิธีการเป็นฉลามแล้วนะครับผมเล่นมานานแล้วนะครับเล่นมาน่าจะ หลายปีอยู่ ไม่สิ น่าจะ ปีที่แล้วมั้งนะน่าจะปีที่แล้ว ใช่ไหมผมจำไม่ได้ เพราะผมก็ลืมอะไรไปบ้างนิดหน่อยครับ โอ้โหยิงกันมันเลยโอ้ยิงกันมันเลยยิงกันมันเลย ผมโชคดีนะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เพราะฉลามที่ผมใช้มันก็เป็นแค่ฉลามขาวโง่ครับ ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรมากแต่ทำไมฉลามของผมมันเลือดเป็นโอเคโอเค โอ้อาจจะขยี้อยู่ให้แหลก ขยี้ขยี้ ขยี้เฮ้ยมันขับยากมันขับยากมันขับยากบังคับยาก ได้ไปแล้วคนหนึ่ง โอเคผมเห็นครับผมเห็นกลิ่นเลือดนะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือกลิ่นเลือดนะครับ ของคนที่ว่ายอยู่และสามารถดมกลิ่นเลือดเพื่อตาม คนผู้เคราะห์ร้ายได้ ขอโทษด้วยนะ เด้ เด้เย้ เดี๋ยวมุม โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง วัด เฮ้ยผมเห็น ไปทางอื่นก่อนนะครับแถวนี้มีคนเยอะ ลองสังหารทีละคนนะครับ เกมนี้ครับฉลามใหญ่ผิดปกติมากๆโอเคมันไปได้แล้วโอ้ยมันเรือเร็วไงเรือมันเทพไง ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ผมยอมไม่ได้แล้วทำไมเรือมันดำน้ำโอ้โห มันคืออย่างนี้นี่ไม่เอาแล้วผมไม่ยุ่งกับเทพภูแน่นอนนะผมไม่ยุ่งกับเทพภูแน่นอน ไว้ผมมีฟันตั้ง ไว้ผมมีไม่กระดอนเป็นของตัวเองครับเดี๋ยวจะขยี้เทพทูให้แหลก โอเค นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่ ยังไม่มีคนตาย ใช่ยังไม่มีคนตาย นั่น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 ไงตายตายตาย ตายเราจะเสียเสียความทรงจำ โอเคโอเคยังมีคนหนึ่ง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 คนนี้ดำน้ำอยู่คนนี้ดำน้ำอยู่เย้ จะกินพวกแกให้หมดเลยไอจะ eat you ไอจะกิน you ให้แหลกโอเคมันเทพทูผม เจอเทพทูและเทพทูมาเลยมาเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไม่รอดหรอกคือแม้จะเป็นเทพทูแค่ไหนแต่ ก็ไม่วันสู้ฉลามได้ ไม่ต้องหาตัวคนให้เจอต้องหาตัวคนให้เจอ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงตัวเนี่ยตัวนี้ตัวนี้มาฮึบ นี่เทพทูดิโอเค โอ้โหมากระทืบใส่ศพผมอีกโอ้ย ไม่ชอบคนแบบนี้เลยอ่ะ มากระทืบใส่ศพผมอีก เฮ้ยไม่อย่ามากระทืบศพเราอย่ามากระทืบหัวเราไม่อย่าตามเรามา ไม่ ไม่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  ไม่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  เราขึ้นไปบนที่สูงครับหลบเหล็ก ตกอีกแล้ว เทพทูครับเทพทูมันโหด แต่ยังไงเรือของมันก็พังอยู่ดีเลยแหละ โอ้ โอเค จะเรือเทพแค่ไหนแต่ก็สู้ฉลามไม่ได้หรอกครับ โอ้ ปาร์เดอร์ฟุ อันนี้ก็คือน่าจะเป็น fan art ที่ คนชอบเล่นเกมนี้เขาวาดมานะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อคนวาดนะครับ ว่ามีใครบ้าง ตามนี้เลยนะครับ นี่คือรูปภาพที่เขาวาดมาถือว่าสวยนะสวยและทำไมไอ้หนูตัวนี้มันขี่ฉลามเนี่ยโอ้โห โคตรเทพเลย ในเกมจริงเราก็สามารถเหยียบหัวฉลามได้นะครับ แต่ก็เสี่ยงนะเสี่ยง แล้วทำไมมันเพิ่งจะมาแสดงผล ทำไมมันเกมมันไม่มีเสียงอะไรเลยวะ บั๊กเหรอ ปกติคนรอดต้องมีเสียง ห่วงยางเป็ดนะครับราคาเอ้ยไม่ใช่สิ ใช้ฟัน150ซี่นะครับ ส่วนตีนเป็ดนะครับจะช่วยให้เราว่ายเร็วขึ้น ก็300ซี่นะครับ ห่วงยางเป็ดนะครับจะทำให้เราลอยได้เนาะ แล้วก็ คราบเลือดที่ออกมาจาก ขาเราครับก็จะไม่ ปรากฏให้ฉลามเห็นด้วยนะที่ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ส่วนถังล่อฉลามนี่ 1,000 ซี่ครับถือว่าดีเนาะก็คือเป็นการล่อฉลามนะครับ มันก็จะเป็นการล่อฉลามนั่นแหละดีๆนั่นแหละ ใช่ น้องก็ขับไป ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่า โอเคฉลามฉลามโอ้โหฉลามปากค้างโอ้โห ฉลาม .glk นะครับ ผมชัดมาก ไม่เดี๋ยวทำไมมันไม่ บั๊กอะไรของมันวะ บั๊กอะไรของมัน ผมว่าที่มันบั๊กคงเป็นเพราะว่า ผมเล่นเป็นฉลามนั่นแหละน่าจะใช่ ในรายการแล้วมันบั๊กอะ ก็ดีจ้าก็ดียังที่มัน หายบั๊กอยู่ โอเคหูฟังแม่นะครับเดิมทีราคาน่าจะประมาณ600นั่นแหละ มา I will kill you โอ้ยมันหันมุมกล้องอ่ะ อีเซ่อีเซ่ อีเซ่ อีเซ่ คนที่เป็นฉลามออกเหรอ ถ้าผมมีโอกาสนะ ผมมีโอกาสเติม Robux นะผมจะซื้อผมจะเติมเกมนี้เลย สิ่งหนึ่งที่ผมเลงเอาไว้ก็คือถังออกซิเจนนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสการเป็นฉลามเนาะ โอเคเราได้ขึ้นเรือไททานิกนะครับ แล้วก็ ฉลามที่ผมเล็งไว้ก็คือเมกาโลดอนเนาะ เฮ้ยครั้งนี้มี คนเป็นฉลามสองคนว่ะ โอ้โห แอบดีใจเล็กน้อยครับแล้วก็แอบผิดหวังเล็กน้อยครับอย่าตามเรามา แกทำอะไร ยึบ แกจะเหยียบหัวฉันเหรอ มาแล้วฉลามมาคู่อ่ะ ทูชาร์ก เมกา โอเค ผมได้ โอเคผมเข้าทางออกของฉลามได้ครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ
Oh no!
แป๊บนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว โอเคครับไม่ได้มีอะไรนะครับ หูฟังผมแบตใกล้หมดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปชาร์จเนาะแต่เล่นเกมนี้ให้จบก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน โทษที ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่อยู่ๆมันก็ แบตใกล้หมดนะครับ ไม่เป็นไร ยังถึงแน่ๆเราต้องเล่นได้อยู่ครับ อันนี้ผมเล่นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่ากล้องผมมันอัดได้แค่29 นาทีเนาะ29 นาทีก็ถือว่าเยอะนะครับ ผมจะรีบจบเกมนี้ให้ไวที่สุด ไปได้ทีละ5 บาท 10 บาทก็เอาอะ โทษทีหูฟังแมวของผมมันแบบแบตใกล้หมดครับน่าจะแบตหมดแล้วแหละ เหลือ30แบตเตอรี่ ออยจะขยี้อยู่ให้แหลก โทษทีโทษที ผมขอโทษมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย โอเคผมเดี๋ยวยิงเรือ ว้าว เพื่อนฆ่ามันให้เร็ว หมดแล้วใกล้หมดแล้วเราต้องสู้สู้ ฉลามบุก ฉลามบุกน่าจะมี ตรงอื่นที่ คนเขาหนีไปนะครับเพราะว่ามันจะมีเรือ ที่มันติดอยู่กับไททานิกนะครับ ดู โอเคผมจะคอย ขึ้นบกหาให้ โอ้ยแล้วมันติดแผ่นไม้เนี่ย โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีคนแล้วเนาะ ดูจากสภาพแล้ว มีก็บ้า เอ้ย ผมมีแววว่าจะมีด้านไงนั่นไง เสียงร้อง ของปืน ใครจะคิดยี่อยู่ให้แรก ปุ้ม ปุ้ม ตายไหมไม่ตายไม่ตาย ถ้ามันตายผมคงได้5 บาทไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่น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 ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ นั่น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 ใช่ไหมเลือด ต้องหากินเลือดครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นใส่เกินไป นั่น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 โอเคเวลาหมดเวลาหมดแล้ว ควรเล่นเป็นฉลามแล้วเนาะ โอเค เย้ อย่างน้อยก็ได้มา ทีละ5 บาทนะครับ เฮ้ยสนุกนะเป็นฉลามเนี่ย ใช้ได้อยู่นะ ถ้าผมมีเมกาโลดอนนี่ผม คงชนะไปนานแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไปนะครับบ๊ายบายถ้าอยากให้ผม กลับมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย